บทที่สิบหกคุณต้องการทำอะไรสีหน้าของหูเว่ยเปลี่ยนไปและเขาพูดด้วยความตื่นตระหนก แม้ว่าคุณจะไม่เห็นด้วยก็ไม่จำเป็นต้องหูเว่ยยังพูดไม่จบประโยค เพียงเพื่อพบว่าโอหยางอี้ฟานเดินผ่านเขาและเดินไปยังทิศทางที่หมูป่านอนอยู่ ภายใต้สายตาที่ตกตะลึงของทุกคนเขาเหวี่ยงมีดขนาดใหญ่สองสามครั้งและหมูป่าตัวใหญ่ก็แบ่งออกเป็นสองส่วน เขาเดินกลับมาพร้อมกับเนื้อชิ้นที่เล็กกว่าแล้วโยนมันไปที่เท้าของหูหลี่ และพูดอย่างเฉยเมยตามปกติแล้วหมูพวกนี้มีค่าเป็นเงินสามตำลึงฉันไม่มีเงิน ดังนั้นฉันจะให้หมูป่าเหล่านี้แก่คุณ อึกนี่คือเสียงกลืนน้ำลายของทุกคนในหมู่พวกเขา ชาวบ้านหลายคนมีอาการขาสั่นและมีกลิ่นปัสสาวะอยู่ใต้ร่างกาย รัศมีของนักล่าช่างน่าอัศจรรย์จริงๆเมื่อเทียบกับเขาแล้วเจ้าของร้านที่เคยเห็นในเมืองนี้เป็นมิตรพอๆกับเพื่อนบ้านข้างๆอยู่ให้ห่างจากเขาในอนาคตคนคนนี้ร้ายกาจเกินไป ลืมมันไปซะหูหลี่พูดด้วยเสียงสั่นเครือพี่รองฉันกำลังพาเด็กกลับบ้าน เอาละแล้วให้หมอหวังมาตรวจดูเสียงของหูเหวยแห้งเล็กน้อยไม่เป็นไรไปกันเถอะ ทุกคนออกจากที่นี่อย่างรวดเร็วด้วยความกลัวหลายคนที่นี่เพิ่งเห็นว่าหมูป่าตัวนั้นร้อนแรงพอๆกับคู่รัก แต่ตอนนี้พวกเขาแค่ต้องการหลีกเลี่ยง หูเหวยเป็นคนสุดท้ายที่จากไปเขามองไปที่ซุนหยวนเจี๋ยด้วยสายตาที่ซับซ้อนที่ซุน ทำไมคุณไม่มาเดินเล่นในช่วงนี้ล่ะเรื่องของเด็กๆไม่ควรส่งผลกระทบต่อความเป็นพี่น้องของเรา คุณหมายถึงเราควรจะทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหมซุนหยวนเจี๋ยเยาะเย้ยถ้าฉันไม่ให้อภัยคุณ แสดงว่าฉันไม่ใจกว้างและฉันก็กลายเป็นคนใจแคบอย่างนั้นหรือนั่นไม่ใช่สิ่งที่ฉันหมายถึง หูเหวยกล่าวเราเป็นพี่น้องกันมานานหลายปีเราไม่สามารถเป็นศัตรูกันเพียงเพราะเรื่องของเด็กๆได้ หูเหวยไม่ต้องกังวลเราจะไม่ถือโทษโกรธคุณแต่มันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะเป็นเหมือนเมื่อก่อน ลูกสาวของฉันเป็นคุณเองที่อยากแต่งงานในตอนนั้น และตอนนี้เป็นครอบครัวของคุณที่ดูถูกครอบครัวของเราและต้องการให้เราแกล้งทำเป็นว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น มันเป็นไปไม่ได้ซุนหมิงซื่อพูดเบาๆพี่เจียกลับกันเถอะซวนซวนไปกันเถอะ ซุนหยวนเจียไม่สนใจหูเหวยและตะโกนเรียกซุนเย่ซวนซึ่งกำลังชมการแสดงซุนเย่ซวนตอบอย่างรวดเร็วได้ไปกันเถอะโอหยางอี้ฟานกำลังแบกหมูป่าที่เหลือและกำลังจะออกไปกับสุนัขของเขาเอง แต่เมื่อเขาเห็นซุนเย่ซวนทำหน้าบึ้งที่ด้านหลังของหูเหวยเขาก็อดไม่ได้ที่จะตะลึงไปชั่วขณะ ผู้หญิงคนนี้ดูเหมือนว่าเธอจะไม่เศร้าเลย ไม่ใช่คุณโยนตัวเองลงไปในแม่น้ำด้วยความเศร้าโศกเมื่อไม่นานนี้เหรอมันเป็นเรื่องโกหกทั้งหมดหรือไม่ ผู้หญิงเป็นอะไรที่เข้าใจยากจริงๆ ซุนเย่ซวนรีบเดินตามซุนหยวนเจี๋ยและซุนหมิงซื่อ เมื่อเดินผ่านโอหยางอี้ฟานเธอก็แสดงรอยยิ้มที่สดใสให้เขา ถ้าไม่ใช่เพราะผู้ชายคนนี้เธอคงถูกรังแกโดยไอ้สองตัวนั่น ไม่ว่าเขาจะโยนหมูป่าใส่หูลี่ซื่อด้วยเหตุผลใดก็ตามเธอควรจะขอบคุณเขา ความอิจฉาเป็นประกายในดวงตาของเธอเมื่อเห็นหมูป่าที่เขาอุ้มอยู่ เมื่อไหร่ครอบครัวของพวกเธอจะสามารถกินเนื้อได้ โอหยางอี้ฟานตกตะลึงทำไมจู่ๆเขาถึงรู้สึกว่าหมูป่าที่เขาแบกอยู่นั้นหนักอึ้ง ผู้หญิงคนนั้นอยากกินจริงๆเหรอแล้วให้เธอบ้างดีไหม อย่างไรก็ตามเขาก็แค่นำไปขายแลกเงินแบบสบายๆอยู่แล้ว ท่านลุงซุนเย่ซวนเดินไปหาเขาทำให้โอหยางอี้ฟานซึ่งกำลังลังเลตกตะลึง คุณขายหมูป่าตัวนี้หรือเปล่า หือโอหยางอี้ฟานมองเธออย่างงุนงงขาย ถ้าอย่างนั้นคุณขายมันให้ฉันได้ไหมซุนเย่ซวนยิ้มอย่างอ่อนโยนฉันจะจ่ายให้คุณ แต่ตอนนี้ฉันไม่มีเงินเลยขอจ่ายเชื่อไว้ก่อนได้ไหมฉันจะหาเงินมาให้คุณเมื่อเห็นรอยยิ้มของเธอ โอหยางอี้ฟานก็ใจอ่อนลงและพูดเบาๆฉันสามารถแบ่งให้คุณได้ ซุนเย่ซวนตกตะลึงเขาจะมอบเนื้อให้เธอใจดีจังแต่เขาเข้าใจเธอผิดหรือเปล่า ฉันหมายถึงฉันต้องการซื้อเนื้อหมูที่เหลือทั้งหมดซุนเย่ซวนพูดอย่างอายๆบทที่สิบเจ็ดโอหยางอี้ฟานขมวดคิ้วเดิมทีเขามีผิวสีเข้มและมีรอยแผลเป็นบนใบหน้าของเขา มันน่ากลัวมากเมื่อไม่มีการแสดงสีหน้าบนใบหน้าของเขา และมันยิ่งน่ากลัวมากขึ้นไปอีกเมื่อเขาจริงจังมากอย่างในตอนนี้ มันเยอะมากนะถ้าปล่อยไว้นานมันจะเหม็นโอหยางอี้ฟานเตือน ฉันรู้ซุนเย่ซวนไม่คาดคิดว่าชายหน้าตาดุร้ายคนนี้จะมีจิตใจดีขนาดนี้ เธอต้องการขอความช่วยเหลือจากเขาและเธอไม่ต้องการซ่อนมันจากเขาดังนั้นเธอจึงพูดตามจริง ฉันต้องการใช้หมูป่าของคุณทำเนื้ออบแห้งและขายคุณรู้ว่าครอบครัวของฉันต้องการเงิน ฉันคิดว่าหมูป่าของคุณดีมากจู่ๆก็คิดวิธีที่ดีได้ถ้าตกลงก็ขายเนื้อหมูป่าให้ฉันในราคาตลาด ฉันจะไม่ให้คุณเดือดร้อนแต่ฉันไม่มีเงินตอนนี้คุณต้องรออีกสองสามวันคุณคิดว่าพอจะเป็นไปได้ไหม เอาเลยถ้าคุณทำสำเร็จคุณก็แค่ให้ฉันบ้างถ้าคุณล้มเหลวก็ไม่เป็นไรโอหยางอี้ฟานพูดเบาๆคุณซุนเย่ซวนหัวเราะคุณเป็นคนพูดง่ายขนาดนี้เลยเหรอคุณดูดุแต่คุณกลับเป็นคนดี มุมปากของโอหยางอี้ฟานยกขึ้นเล็กน้อยเขาหันหลังกลับและจากไปพร้อมกับหมูป่าในมือของเขา หลังจากเดินไปได้ไม่กี่ก้าวซุนเย่ซวนก็ยังไม่ตามมาเขาหันกลับมาและพูดว่ายังไม่ตามมาอีกหรือ โอ้ซุนเย่ซวนตอบอย่างรวดเร็ว ทั้งสองเดินควบคู่กันไปและโอหยางอี้ฟานจงใจเดินตามหลังซุนเย่ซวนเขากำลังแบกหมูป่าหนักๆตัวหนึ่ง ชาวบ้านในบริเวณใกล้เคียงเห็นเข้าจึงเลี่ยงไป เมื่อโอหยางอี้ฟานเดินเข้าไปในบ้านของซุนโดยถือเนื้อหมูป่าเขาขมวดคิ้วเล็กน้อยเมื่อเห็นกระท่อมมุงจาก ในบ้านของซุน ผู้คนสามารถอาศัยอยู่ในสถานที่ดังกล่าวได้หรือไม่ถ้าเจอลมและหิมะก็กลัวจะพังภายในไม่กี่วัน ตระกูลซุนมีคนจำนวนมากแต่พวกเขาถูกบีบให้อยู่ในบ้านหลังนี้ น้องชายคุณกำลังทำอะไรอยู่ซุนหยวนเจี๋ยเห็นโอหยางอี้ฟานอยู่ในบ้านจึงถามอย่างงงงวยเล็กน้อย ท่านพ่อฉันเป็นคนเชิญลุงคนนี้เข้ามาซุนเย่ซวนพูดอย่างรวดเร็วฉันต้องการซื้อหมูป่าของลุง แล้วลุงแบกมันมาให้ฉัน ซวนซวนอยากกินเนื้อเหรอดีแล้วคุณเพิ่งฟื้นจากอาการป่วยหนักและคุณจำเป็นต้องชดเชยจริงๆงั้นมาแบ่งหมูกันเถอะฉันจะเอามีดมาหั่นเป็นชิ้นๆซุนหมิงซื่อพูดด้วยความรัก แม่ไม่เป็นไรฉันอยากซื้อหมูป่าทั้งหมดซุนเย่ซวนรู้สึกประทับใจในความรักของพ่อแม่ แต่เธอไม่สามารถเห็นแก่ตัวขนาดนั้นได้ พวกเขาปฏิบัติต่อเธออย่างไม่เห็นแก่ตัวและเธอต้องการตอบแทนน้ำใจของพวกเขา แม้ว่าเธอจะเปิดเผยพื้นที่ไม่ได้แต่เธอก็ยังสามารถทำให้ทุกคนมีชีวิตที่ดีได้ ส่วนส่วนอย่ายุ่งแม้ว่าคุณจะอยากกินเนื้อก็อย่ากินมากสาวน้อยเอ๋ยสักวันหนึ่งแม่จะทำอาหารอร่อยๆ ให้คุณกินซุนหมิงซื่อกล่าว แม่น้องสาวของฉันอยากกินเนื้อคุณช่วยทำมันให้เธอด้วยฉันหาเงินมาจ่ายได้ ซุนหลิงหยูเดินเข้ามาจากข้างนอกเห็นโอหยางอี้ฟานแล้วพูดเบาๆว่าหือคุณอยู่ที่นี่เหรอ พี่ชายคุณรู้จักกันไหมซุนเย่ซวนถามอย่างสงสัย ฉันรู้จักเขาเขาชื่อโอหยางอี้ฟานและเขาเป็นเพื่อนคนเดียวของฉันในหมู่บ้านนี้ ซุนหลิงหยูตบไหล่โอหยางอี้ฟานแล้วพูดว่าจริงหรือไม่พี่ชายอี้ฟานสีหน้าของโอหยางอี้ฟานมืดลง เขาตบฝ่ามือของซุนหลิงหยูโยนหมูป่าลงบนพื้นแล้วจากไป น้องชายซุนหมิงซื่อต้องการเรียกโอหยางอี้ฟานให้หยุดแต่ฝ่ายหลังไม่สนใจเสียงเรียกของเธอเลย เธอจ้องไปที่ซุนเย่ซวนด้วยความโกรธซวนซวนคุณมันวุ่นวายเกินไป แม่ฟังฉันซุนเย่ซวนเขย่าแขนของซุนหมิงซื่ออย่างประจบประแจงฉันไม่ต้องการที่จะกินมันเอง ฉันอยากทำเป็นเนื้ออบแห้งและขายมัน ขายเหรอน้องสาวคุณจะขายสิ่งนี้ได้อย่างไร อย่างไรก็ตามซุนหลิงอยู่ผู้อยู่ข้างนอกเป็นเวลานาน แต่ตอนนี้เขาสามารถติดตามความคิดของซุนเย่ซวนได้ดีขึ้นลองเล่ามา มาดูว่าพี่ชายคนนี้สามารถช่วยได้ไหม บทที่สิบแปดซุนเย่ซวนคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้และเพื่อให้ครอบครัวของเธอสนับสนุนสิ่งที่เธอจะทำในอนาคต เธอจึงตัดสินใจเปิดเผยความลับบางอย่างแก่พวกเขา พ่อแม่พี่ชายคนที่สองน้องสาวน้องชายฉันมีอะไรจะพูดกับคุณซุนเย่ซวนพูดอย่างจริงจัง กลับไปที่ห้องแล้วคุยกันมีอะไรที่เราไม่สามารถพูดได้ตอนนี้หรือไม่ซุนหลิงอยู่พูดอย่างสงสัย และกล่าวต่อว่าทำไมฉันถึงรู้สึกกังวลมาก ซุนเย่ซวนยิ้มและเดินเข้าไปในบ้านโดยจับมือของซุนหมิงซื่อซุนหยวนเจี๋ยและคนอื่นๆก็ตามมา หลังจากที่ทุกคนเข้าไปในบ้านแล้วซุนเย่ซวนก็ปิดประตูเธอหันศีรษะและพูดว่า ไปที่ห้องพี่ใหญ่แล้วคุยกัน ซวนซวนคุณต้องการพูดอะไรกันแน่ซุนหมิงซื่อมองเธออย่างเป็นกังวลลูกสบายดีไหม แม่ฉันสบายดีซุนเย่ซวนนำทุกคนไปที่ห้องของซุนหลิงหยาง ซุนหลิงหยางเห็นทั้งครอบครัวเข้ามาพร้อมกันเขาซึ่งกำลังนั่งบนเตียงและอ่านหนังสือก็ตกตะลึงและมองพวกเขาด้วยสายตางงงวยเกิดอะไรขึ้นซุนหลิงฮวน และซุนเย่ซือย้ายเก้าอี้ใหม่เข้าไปในบ้านเก้าอี้ใหม่เหล่านี้สร้างโดยซุนหลิงหยูเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา นอกจากเก้าอี้ใหม่แล้วยังมีโต๊ะใหม่อีกด้วย พี่ชายฉันมีเรื่องจะพูดกับทุกคนซุนเย่ซวนเห็นทุกคนนั่งอยู่บนเก้าอี้เรียบร้อยแล้ว เธอจึงยืนอยู่ตรงกลางและพูดเบาๆเมื่อสองสามวันก่อนฉันเดินผ่านประตูผีฉันทำร้ายพ่อและแม่ พี่ใหญ่และพี่ชายคนที่สองฮวนฮวนซือซือฉันทำให้ทุกคนเป็นห่วงฉันซวนซวนมาที่นี่เพื่อขอโทษทุกคน ขณะที่เธอพูดซุนเย่ซวนก้มลงอย่างจริงใจและสารภาพกับครอบครัวของเธอแทนเจ้าของเดิม ซวนซวนคุณไม่ควรถูกตำหนิสำหรับเหตุการณ์นี้เมื่อได้ยินซุนเย่ซวนพูดถึงเหตุการณ์นี้ ซุนหมิงซื่อรู้สึกเป็นทุกข์ทันทีและถึงกับลืมความโกรธในตอนนี้เจ้าเด็กโง่ เจ้าช่างน่าสงสารเสียจริงซุนหมิงซื่อพูดน้ำตาคลอเป็นประกายในดวงตาของเธอ จากนั้นน้ำตาก็ไหลลงมาเหมือนสายน้ำเมื่อเห็นเช่นนี้ซุนเย่ซวนก็ปลอบโยนเธออย่างรวดเร็วฮวนฮวนและซือซือที่มาพร้อมกันก็กล่าวคำปลอบโยนซุนหมิงซื่อเช่นเดียวกัน จนกระทั่งซุนหมิงซื่อหยุดร้องไห้ ซุนเย่ซวนก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอก ซวนซวนเล่ามาพ่อแม่รอฟังอยู่ซุนหยวนเจี๋ยพูดกับซุนเย่ซวน พ่อแม่พี่ชายคนโตและพี่ชายคนที่สองฮวนฮวนซือซือ คุณต้องไม่บอกคนอื่นในเรื่องที่ฉันต้องการจะพูดต่อจากนี้ซุนเย่ซวนพูดเมื่อฉันพูดแล้วก็อย่ากลัวนะ คุณต้องการพูดอะไรฉันรู้สึกคันแทบตายรีบบอกฉันสิซุนหลิงอยู่กล่าวอย่างกังวลใจ ซุนเย่ซวนยื่นมือของเธอและโบกมือต่อหน้าทุกคนคุณคิดว่านี่คืออะไร พี่สาวคนโตนี่คือมือของคุณซุนหลิงฮวนกล่าวและพูดต่ออีกว่ามือของพี่สาวคนโตนั้นสวยงาม แต่ไม่ควรรีบร้อนเข้าไปในห้องเพื่อดูมือของคุณ คำพูดที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะของซุนหลิงฮวนทำให้ทุกคนหัวเราะบรรยากาศที่ตึงเครียดตอนนี้กลายเป็นคึกคัก ซุนเย่ซวนหัวเราะเบาๆและพูดว่าแล้วนี่ล่ะคืออะไร น้ำพุใสพุ่งออกมาจากนิ้วของซุนเย่ซวนทุกคนตะลึงไม่มีใครในห้องพูดทุกคนมองไปที่นิ้วของเธอ น้ำพุบนนิ้วไหลออกมาและหยดลงสู่พื้นทิ้งคราบน้ำไว้เป็นแอ่ง หลังจากนั้นไม่นานซุนหลิงหยางก็พูดว่าซวนซวนบอกฉันมาสิเราจะไม่กลัวไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น คุณคือน้องสาวของเราขอบคุณพี่ชายซุนเย่ซวนแสดงความขอบคุณซุนหลิงหยาง คุณจะเป็นลูกของเราตลอดไปไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงได้ซุนหยวนเจี๋ยพูดอย่างจริงจัง คุณเป็นพี่สาวคนโตของเราคุณจะเป็นพี่สาวไปตลอดชีวิตซุนหลิงฮวนและซุนเย่ซือพูดอย่างจริงจัง ขอบคุณที่ไว้วางใจในตัวฉันซุนเย่ซวนกล่าวอย่างเคร่งขรึมความจริงก็คือ ฉันกระโดดลงไปในแม่น้ำและรู้สึกเหมือนฉันเข้าไปในที่มืดและเดินผ่านทางเดินยาว ฉันไม่รู้ว่าต้องทำอย่างไรฉันเดินเป็นเวลานานเดินและเดินทันใดนั้นมีประตูสองบานปรากฏขึ้นต่อหน้าฉัน ประตูหนึ่งเป็นสีขาวและอีกประตูเป็นสีดำฉันลังเลอยู่นานและเลือกประตูสีขาว ฉันเดินเข้าไปและเห็นนางฟ้าแสนสวยยิ้มให้ฉันเธอพูดว่ายินดีต้อนรับสู่วิหารแห่งยา ซุนเย่ซวนมองดูปฏิกิริยาของฝูงชนอย่างเงียบๆพวกเขาแสดงออกราวกับว่าไม่มีความกลัวหรือตื่นตระหนก มีเพียงความอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้เพื่อวันข้างหน้าที่ดีกว่า เธอไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากค่อยๆแก้ไขต่อไป บทที่สิบเก้าไม่มีใครพูดอะไรทุกคนฟังคำบรรยายของซุนเย่ซวนอย่างเงียบๆซุนเย่ซวนไม่อยากสร้างเรื่องแบบนี้ในตอนแรกแต่เมื่อเธอเห็นหมูป่าที่โอหยางอี้ฟานกำลังถืออยู่ เธอรู้สึกว่านี่เป็นโอกาสที่จะเปลี่ยนความยากจนดังนั้นเธอจึงทำมันโดยไม่ต้องคิด เมื่อโอหยางอี้ฟานเดินเข้าไปในบริเวณบ้านของเธอทั้งที่ถือเนื้อหมู เธอก็ตระหนักว่าการกระทำของเธอไม่เหมาะสมแต่ในเวลานั้นเธอไม่เต็มใจที่จะเสียใจอีกต่อไป พระเจ้าให้โอกาสเธอเกิดใหม่อีกครั้งแต่ก็ไม่จำเป็นต้องทำตัวเหมือนคนขี้อายยิ่งไปกว่านั้นเธอไม่ใช่คนประเภทขี้อายเพราะอยากทำก็ทำมีเวลาในชีวิตไม่มากนักสำหรับความไม่แน่ใจ ดังนั้นในช่วงเวลาสั้นๆเธอคิดว่าจะเล่าเรื่องนี้อย่างไร และจะทำอย่างไรให้พวกเขายอมรับการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวเธอไม่สามารถเปิดเผยพื้นที่ได้นิ้วทองคำนั้นก็น่าทึ่งเกินไป ทักษะทางการแพทย์ของเธอต้องแสดงให้ผู้อื่นเห็นอย่างเปิดเผยยิ่งใช้เวลานานเท่าใด การอธิบายที่มาของมันก็ยิ่งยากขึ้นในอนาคต จากนั้นก็จะสอนเรื่องยากับผู้คนเพื่อสร้างคนปรุงยาของเธอเองคนเหล่านี้ไม่สามารถปรากฏตัวในชีวิตจริงได้ มิฉะนั้นพวกเขาจะไม่สามารถต้านทานการสอบสวนได้หลังจากคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้ว เธอก็ทำได้แค่อ้างเกี่ยวกับอาการโคม่าเมื่อสองสามวันก่อน เทพธิดาบอกว่าฉันมีพรสวรรค์ในวิชาปรุงยาเธอจึงตั้งใจสอนวิชาปรุงยาให้ฉัน ฉันติดตามเทพธิดามาเรียนวิชาปรุงยาไม่รู้ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนปล่อยเธอเรียนจนกว่าเทพธิดาจะพอใจ สำหรับน้ำพุเหล่านี้มันคือของขวัญจากนางฟ้าสำหรับฉัน การดื่มน้ำจากน้ำพุชนิดนี้เป็นเวลานานสามารถปรับปรุงสุขภาพของคุณและยืดอายุของคุณได้ หลังจากพูดจบซุนเย่ซวนก็รู้สึกโล่งใจ ในอากาศก็เงียบกริบทันที ซุนเย่ซวนรู้สึกวิตกเล็กน้อยเธอไม่รู้ว่าครอบครัวของเธอจะยอมรับตัวตนประหลาดประหลาดแบบนี้ได้หรือไม่ พวกเขาจะไม่คิดว่าเธอเป็นสัตว์ประหลาดใช่ไหม คุณห้ามบอกเรื่องนี้กับใครหากมีใครรั่วไหลออกไปจะถูกตัดขาดจากครอบครัวซุนหยวนเจี๋ยพูดอย่างเย็นชา ทุกคนได้ยินหรือไม่ได้ยินทุกคนพยักหน้าท่านพ่อซุนเย่ซวนมองซุนหยวนเจี๋ยอย่างมีเลศในท่านไม่กลัวหรือฉันแปลกประหลาดมาก เด็กงี่เง่าซุนหยวนเจี๋ยจับหัวของเธอแล้วพูดอย่างอ่อนโยนฉันแค่ต้องรู้ว่าคุณเป็นลูกของฉัน แค่นั้นก็พอ ซุนหยวนเจี๋ยมองทุกคนดวงตาของพวกเขาเต็มไปด้วยความเมตตาไม่มีความกลัวไม่มีความโลภไม่ลังเลใจ ขอบคุณซุนเย่ซวนเงยหน้ายิ้มน้ำตาไหลจากหางตาหลังจากที่ฉันตื่นขึ้นฉันต้องการจับชีพจรของพี่ชาย แต่ฉันกังวลว่าคุณจะกลัวฉันดังนั้นฉันจึงส่วนส่วนขาของพี่ชายคุณซุนหมิงซื่อจับมือเธออย่างประหม่าแม่ไม่เป็นไรขาของพี่ชายไม่ร้ายแรงตอนนั้นเขาถูกหมีกระทืบกระดูกของเขาหัก และเขาก็ไม่ได้รับการดูแลอย่างเหมาะสมตราบใดที่เราเก็บเงินได้เพียงพอ เราก็สามารถไปร้านขายยาเพื่อซื้อยาได้ยารักษาอาการบาดเจ็บจากนั้นก็ใช้น้ำจิตวิญญาณของฉัน การต้มยากับน้ำแร่จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของยาได้อย่างมาก ทุกคนบอกไม่ใช่หรือว่ารสชาติของข้าวเมื่อเช้านี้แตกต่างออกไป เป็นเพราะฉันใส่น้ำแร่วิญญาณไว้ในถังเก็บน้ำซุนเย่ซวนแลบลิ้นออกมา ปรากฏว่ายังคงมีผลกระทบแบบนี้เป็นสิ่งที่ดีจริงๆซุนหมิงซื่อจับมือของซุนเย่ซวน และกุมมือไว้อย่างระมัดระวังราวกับว่ามันเป็นสมบัติบางอย่าง น้องสาวเราต้องหาเงินให้ได้เยอะๆแล้วเราจะหายาให้พี่ชายซุนหลิงหยูพูดอย่างตื่นเต้น พ่อยื่นมือมาให้ฉันฉันอยากจับชีพจรของพ่อก่อนซุนเย่ซวนวางนิ้วของเธอตามเส้นชีพจรของซุนหยวนเจี๋ย เธอดีใจและพูดด้วยรอยยิ้มว่าไม่มีปัญหา มือพ่อไม่บาดเจ็บสาหัส ไม่ร้ายแรงเหรอเราเชิญหมอทุกคนจากเมืองมาหมดแล้วพวกเขาบอกว่ามือพ่อคุณยังสามารถถือตะเกียบได้ตามปกติ แต่เขายกของหนักไม่ได้ซุนหมิงซื่อพูดอย่างเป็นทุกข์ถ้ามือพ่อของคุณไม่ได้รับบาดเจ็บ และเขายังคงล่าสัตว์ได้ครอบครัวของเราคงไม่ยากจนและคุณคงไม่ถูกทำร้ายแบบนี้ ซุนเมิ่งซื่อปาดน้ำตาอีกครั้งขณะที่เธอพูดซุนเย่ซวนมองคนอื่นด้วยสายตาขอความช่วยเหลือ ฉันเป็นผู้หญิงที่กลัวน้ำตาแม่ที่รักคุณไม่มีดอกไม้สีขาวเล็กๆแบบนี้ได้ไหม บทที่ยี่สิบท่านแม่แม้แต่อาการบาดเจ็บสาหัสของพี่ชายก็สามารถรักษาให้หายได้ไม่ต้องพูดถึงมือของพ่อ อาการบาดเจ็บของพ่อไม่ร้ายแรงเท่ากับการบาดเจ็บของพี่ชายซุนหลิงหยูปลอบใจคุณต้องเชื่อใจน้องสาว ถูกต้องพี่สาวคนโตได้รับการดูแลโดยพี่สาวผู้เป็นอมตะสิ่งที่เธอพูดคือสิ่งที่ผู้เป็นอมตะพูดแม่คุณต้องเชื่อใจพี่สาวคนโตซุนเย่ซือพูดอย่างนุ่มนวล ฉันเชื่อในซวนซวนซุนหมิงซื่อระเบิดเสียงหัวเราะ พระโพธิสัตว์อวยพรลูกชายของฉันขอให้ลูกชายของฉันเปลี่ยนโชคร้ายเป็นโชคดี และได้รับโอกาสเช่นนี้ไม่ไม่ฉันจะไปวัดเพื่อบูชาเทพเจ้าแม่เรามีรูปปั้นเทพเจ้าแห่งยาอยู่ที่นี่ซุนหลิงฮวนเตือน นี่ซุนหมิงซื่อไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับเทพเจ้าแห่งยาเลยจริงๆ ซุนเย่ซวนกล่าวว่าในอนาคตเมื่อเรามีเงินเราก็สามารถสร้างร่างทองคำให้กับเทพเจ้าแห่งยาได้ ซุนหมิงซื่อกล่าวว่าอาการบาดเจ็บของพ่อคุณควรรักษาอย่างไร ไม่มีอะไรผิดปกติกับมือของพ่อแต่พ่อต้องได้รับยาด้วยตอนนี้เราไม่มีเงินดังนั้นเราต้องหาเงินก่อน หลังจากได้เงินแล้วเธอจะซื้อเมล็ดยามาปลูกไม่ว่ายาข้างนอกจะดีแค่ไหน มันจะมีประสิทธิภาพเท่ากับยาที่ปลูกในพื้นที่ของเธอได้อย่างไร ตราบเท่าที่ซุนหลิงหยางและซุนหยวนเจียกินอาหารที่เป็นยาที่เธอปลูกไว้เป็นระยะเวลาหนึ่ง ไม่เพียงแต่โรคเก่าในร่างกายของพวกเขาจะหายขาดเท่านั้นแต่จะทำให้ร่างกายของพวกเขาดีขึ้นด้วย ยังไงก็ตามน้องสาวคนโตเพิ่งบอกให้ทำหมูอบแห้งซุนหลิงหยูพูดฉันไม่เคยได้ยินมาก่อน เป็นไปได้ไหมว่าพี่สาวนางฟ้าสอนคุณอีกครั้งซุนเย่ซวนไม่ต้องการหลอกลวงพวกเขาจริงๆแต่ในอนาคตพวกเขาจะต้องรู้ทุกอย่างดังนั้นจึงได้แค่ใช้พี่สาวนางฟ้าคนนี้เป็นข้ออ้าง เธอได้แต่พยักหน้า คุณต้องการอะไรลำบากไหมสิ่งนั้นขายเป็นเงินได้จริงๆเหรอซุนหมิงซื่อถามอย่างสงสัย แม่คำพูดของคุณไม่เคารพต่อเทพเจ้าซุนหลิงฮวนเตือนอย่างระมัดระวังถ้าเธอโกรธ และเอาพรสวรรค์ของพี่สาวกลับคืนมาละซุนเย่ซวนพูดไม่ออก โดยไม่คาดคิดเสี่ยวฮวนฮวนวัยเยาว์ยังคงเป็นไม้เท้าวิเศษตัวน้อยให้เขาตั้งใจเรียนในอนาคต ถูกต้องเทพธิดาแห่งยาโปรดยกโทษให้ฉันด้วยฉันทำผิดโดยไม่ได้ตั้งใจ ได้โปรดยกโทษด้วยเทพธิดาแห่งยา ซุนหมิงคำนับขึ้นไปบนท้องฟ้าเพื่อไม่ให้ตัวเองพูดอะไรที่ไม่สุภาพต่อราชินีแห่งเทพโอสถซุนเย่ซวนจึงเปลี่ยนเรื่องอย่างรวดเร็ว การทำหมูอบแห้งไม่ใช่เรื่องยากแต่มันต้องมีเครื่องเทศแม่เรามีเงินเท่าไหร่ถ้าไม่มี ฉันจะคิดหาทางออกเรื่องนี้ในภายหลัง ส่วนส่วนแม่ไม่มีเงินจริงๆซุนหมิงซื่อมองเธออย่างรู้สึกผิดแล้วพูดต่อว่า แม่ไม่สบายใจจริงๆแม่ควรปักผ้าให้มากกว่านี้ แม่ไม่ต้องห่วงไม่มีก็ไม่เป็นไรฉันจะหาทางให้เองซุนเย่ซวนชี้ไปที่หัวของเธอ มีวิธีหาเงินมากมายที่นี่เราคิดวิธีอื่นได้ ซุนหยวนเจี๋ยถอนหายใจอย่าบังคับตัวเองมากเกินไปตราบใดที่มือของพ่อฟื้นฉันจะให้คุณมีชีวิตที่ดี พี่ใหญ่พี่ชายคนที่สองมีของขวัญให้คุณซุนเย่ซวนนั่งอยู่หน้าเตียงของซุนหลิงหยาง ซุนเย่ซวนกระพริบตาที่ซุนหลิงหยูและพูดว่าพี่ชายคนที่สองสิ่งของของคุณอยู่ที่ไหนคุณพร้อมหรือยัง จำเป็นต้องพูดหรือไม่ฉันยุ่งมาห้าวันแล้วซุนหลิงหยูกล่าวอย่างมีความสุข รอเดี๋ยวทุกคนกำลังรอซุนหลิงหยูที่วิ่งออกไปนอกห้องวันนี้มีเรื่องน่าประหลาดใจมากมายสำหรับทุกคน และพวกเขาอยากรู้ว่าเรื่องน่าประหลาดใจอะไรกำลังรอพวกเขาอยู่ ทั้งซุนหลิงหยูและซุนเย่ซวนดูลึกลับเมื่อนึกถึงความผิดปกติของซุนหลิงหยูเมื่อเร็วๆนี้ ทุกคนอยากรู้ว่าพวกเขากำลังทำอะไร หลังจากนั้นไม่นานซุนหลิงหยูก็เดินถือของชิ้นใหญ่เข้ามาในบ้าน เมื่อเห็นว่าเขาลำบากในการเคลื่อนไหวซุนหยวนเจี๋ยจึงไปช่วยเขานำมันเข้ามา นี่คือเก้าอี้หรือหลังจากวางของลงบนพื้นทุกคนก็มารวมตัวกันเพื่อสังเกตพวกเขามองดูมันเป็นเวลานานแต่นอกเหนือจากเป็นเก้าอี้แล้วพวกเขาไม่เห็นคุณสมบัติอื่นใดเลย